สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะในหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่ สี่ แล้วก็ข้อที่ ห้า นั่นเอง ไปดูกันที่ข้อที่ สี่ กันก่อนเลย ข้อที่ สี่ เนี่ยโจทย์บอกว่ายังไงคะ ให้หาคำที่ควบกับรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนตามที่กำหนดและฝึกอ่านคำให้ถูกต้องใช่ไหม ก็คือเขาจะกำหนดมาให้ว่ากอไก่ควบรอเรือ คอควายควบรอเรือ ปอปลาควบรอเรือ พอพานควบลอลิง ผอผึ้งควบลอลิง ปอปลาควบลอลิง กอไก่ควบวอแหวน ขอไข่ควบวอแหวนแบบนี้ค่ะ ทีนั้นหน้าที่ของเราก็คือหาว่าคำไหนบ้างที่มันเป็นคำควบกล้ำแบบกอไก่ควบรอเรือแบบนี้ค่ะ คำควบกล้ำคืออะไรต้องทวนไหมทวนก่อนนิดนึงเนาะ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือพยัญชนะสองตัวเรียงกันแบบนี้ เวลาอ่านอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกอไก่ตัวเดียวออกเสียงกอถูกต้องไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากอไก่เขาบอกว่ากอควบกับลอลิงนะลอลิง จะออกเสียงว่ากลอ แต่ถ้าเป็นกอไก่ควบกับรอเรือจะออกเสียงว่ากรอ โอเคไหมคะ โอเค แบบนี้ค่ะ เสียงเวลาออกเสียงมันจะแตกต่างไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาหาคำกัน ว่าคำแรกก็คือต้องเป็นกอไก่ควบกับรอเรือใช่ไหม เขายกตัวอย่างมาให้เป็นคำว่ากรอบแบบนี้ค่ะ เราคิดอะไรออกอีก กรอบ ลองเปลี่ยนจากสระอเป็นสระอาไหม ได้คำว่าอะไร กราบได้ไหมคะ ได้อ่ะเขียนลงไปเลยก็ได้นะคะ กราบอ่ะพี่แจกคำเลย กราบ มีอะไรได้อีกไหม มีนะคะ น้ำกรด เคยได้ยินไหม กรด กรอโอดกรดนะคะ เป็นกรดมันก็จะกัดนั่นเองนะ มีอะไรอีก เวลาไปบ้านคน ไม่เจอคนให้ทำไง กดกริ่งนะคะ กริ่งได้ไหม ได้นะคะ มีคำว่าอะไรอีก มีคำว่ากระ กระที่หมายถึงอยู่บนใบหน้าได้ไหมคะ ได้นะคะ นี่เห็นไหม ได้เยอะแยะเลย แล้วแต่เราจะเลือกเอาเลยนะคะ หรือว่ามีมากกว่านี้ก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ ไปดูกันที่คอควายควบรอเรือกัน คอควายควบกับรอเรือจะเป็นเสียงครอ ใช่ไหม อ่ะ ครอ มีอะไรดี ครอบครัวได้ไหมคะ ได้ใช่ไหม ครอบครัวก็ได้นะคะ ครอบครัว ต่อไปคำว่าอะไรอีก นี่มีนักเรียนแล้วก็ต้องมีอะไรคะ มีครูไง อ่า ได้เหมือนกัน มีอะไรอีก ทาหน้าค่ะ ทาหน้าไม่ใช่โลชั่นนะ ครีม ใช่ไหมคะ ครีมก็ได้ มีอะไรอีก อ่า สีคราม เคยได้ยินไหม ครามม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สีครามนะคะ อ่า มีอะไรได้อีกคะ อู้ มีครกได้ไหม ครก คอรออุกอครก ก็ได้นะคะ ขนมครกไง ใช่ไหม ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาทีนี้ไปดูปอปลาควบกับรอเรือกัน ออกเสียงเป็น ปรอ ปรอค่ะ ปอรอแองอ แปรงได้ไหม แปรงสีฟัน แปรงขัดตัวอะไรแบบนี้ได้ มีอะไรอีกปรโอด โปรดได้ไหมคะได้ต่อมาเป็นปราบปรามได้ไหมเคยได้ยินไหมตำรวจปราบปราม ปราบปรามก็ได้นะคะจะแยกออกเป็นสองคำก็ได้นะแบ่งกันคนละครึ่งกับเพื่อนแบบนี้เพื่อนเอาคำว่าปราบฉันเอาคำว่าปรามแบบนี้ก็ได้นะคะแต่รวมกันก็ได้เป็นปราบปรามก็ได้ ต่อมานะคะเป็นคำที่สี่แล้วอ่ะที่สี่ที่เขาให้เราหาก็คือพอพานควบกับลอลิงนะคะไม่ได้อ่านว่าพลนะแต่มันอ่านเอ่อจะออกเสียงว่าพลออ่าพลอพลอนะคะพอลออีกอพลิกแบบนี้ได้ไหมได้นะคะพลิกพลิกที่ไม่ได้หมายถึงพริกที่เผ็ดๆนะคะถ้าพลิกอันนี้หมายถึงพลิกหมายถึงกลับด้านนะคะสลับด้านสลับฝั่งอะไรแบบนี้นะคะพลิกนะ ต่อมาพลิกแล้วอะไรอีกพลัดได้ไหมได้พลัดถิ่นพลัดหลงแบบนี้ค่ะ อ่าพลัดนะคะพลัด ต่อไปมีอะไรอีกแพลงเคยได้ยินคำว่าแพลงไหมคะแพลง อ่าแพลงที่ไม่ใช่แพงนะคะแพลงขาแพลงขาพลิกขาแพลงแบบนี้ค่ะ โอเคต่อมาเนาะต่อมานะคะเป็นผอพึ่งควบกับรอริงไม่ได้อ่านว่าผลนะคะคำนี้อ่านว่าผลอนะผลอผอพึ่งควบกับรอลิงเป็นผลอผลอลอโอ โผล่โผล่ไม่เอกโผล่ได้ไหมโผล่ได้ พอลอแอ แผลได้ไหมคะได้มีอะไรได้อีกพอลออีพลิ พลิคืออะไรคะพี่ดอกไม้ผลิดอกก็คือผลิแปลว่าบานหรือออกดอกประมาณนั้นนะคะผลิดอกออกผลแบบนี้เนาะโอเคประมาณนั้นนะคะ ต่อมาข้อที่หกปลอนะคะปลอออกเสียงว่าปลออ่ะปลอง่ายๆเลยค่ะปลออาปลา ปลอเอ เปลนะคะมีอะไรได้อีกปอลออีวอ ปลิวนั่นเองนะคะเวลาลมพัดมาก็คือปลิวไปตามลมประมาณนั้นเนาะ ต่อมานะคะข้อที่เจ็ดกอไก่ควบกับวอแหวนกอไก่ควบกับอแหวนออกเสียงว่ากวกวไอกวยนะคะเวลาพูดปกติเราพูดกกกแต่เนี้ยมีเสียงวอแหวนเข้ามาด้วยนิดนึงก็จะเป็นกวทำปากจูไว้กวนะคะกว กกกแองอแกวงแกวงไม่เอกแกว่งนะคะแล้วก็อันต่อมากวอาดอกวาดนั่นเองนะคะกวาดบ้านกวาดพื้นกวาดถนนได้หมดเลย ต่อมาค่ะสุดท้ายขอไข่ควบกับวอแหวน ขอไข่ควบกับวอแหวนเป็นอะไรได้บ้างเอาเป็นคำว่าขว้างได้ไหมขอวออางอขวางแบบนี้ก็ได้นะขวางที่หมายถึงขวางถนนแต่ว่ามันจะเบสิกไปเราจะใส่ไม้โทเข้าไปเป็นคำว่าขว้างขว้างขวดแบบนี้ค่ะมีอะไรได้อีกนี่มีคำว่าควิดนะคะ มีความว่าอะไรได้อีกมีคำว่าขวัญได้ไหม ได้นะคะขวัญแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นในกรณีที่ขอไข่ควบกับวอแหวนหรือคอควายควบกับวอแหวนเนี่ยใครนึกไม่ออกให้ลองท่องเอ่อขว้างควาย ควายไล่ขวิดข้างขวานะ คว้าขวานมาไล่ขว้างควายไปดูนะคะ จะทำให้เราสามารถจำได้ขึ้นมานิดนึงเวลามีคนถามข้อควายกับขอไข่ควบวอแหวนได้มีคำว่าอะไรบ้างแล้วก็ท่องไปเลยค่ะ ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป มันมีต่ออีกนะ แต่ว่าเราท่องแค่นี้ก็ได้หลายคำแล้วนะคะ ต่อมาเราลงมาดูกันที่ข้อที่ห้าข้างล่างนะคะ ให้เขียนคำอ่านของคำควบกล้ำต่อไปนี้ ทีนี้มันจะแบ่งออกเป็นอันนี้นะคะ ในการเขียนคำอ่านนะของคำควบกล้ำนะคะ ในกรณีที่เป็นคำควบแท้ใช่ไหมถ้าเป็นคำควบแท้มันมีควบแท้กับควบไม่แท้ ถ้าเป็นคำควบแท้ไม่ว่าเขาจะควบกล้ำอยู่กับอะไรให้เอามาหมดอย่างเช่นคำว่ากราบอย่างเงี้ยเวลาเขียนอะคำว่ากราฟใช่ไหมคะ ถ้าเราจะมาเขียนเป็นคำอ่านเราก็เขียนกราฟปุ๊บแบบนี้นะคะโอเคไหมกราฟเอารอเรือมาด้วยแล้วก็ใส่จุดไว้นะคะ ใส่จุดตรงไหนคะพี่ให้รู้ว่าเป็นคำควบกล้ำใส่จุดไว้ข้างล่างก็ไก่นะคะโอเคไหมกราฟแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ไม่แท้ต้องเขียนยังไงคะอ๋อในกรณีที่ไม่แท้ไม่ต้องเอาตัวควบกล้ำมาเลยแล้วทีเนี้ยคำควบไม่แท้ใช่ไหมก็คือเขามักจะควบอยู่กับรอเรือหนูก็ไม่ต้องเอารอเรือมาค่ะหนูเอามาแค่พยัญชนะต้นพออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างเช่นคำนี้เสริมสร้างถูกต้องไหมทุกคนดูคำว่าเสริมกับสร้าง เสริมกับสร้างควบกับอะไรอยู่รอเรืออยู่แต่เขาเป็นคำควบไม่แท้พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องเอาตัวที่มันควบอยู่มาเพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านเสริมสร้างทุกคนเขียนแบบนี้ได้เลยโอเคไหมนี่เสริมสร้างอ่ะเสริมสร้างเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะต่อไปเราดูข้อที่สองอ่านว่าอะไรคะส่างเศร้ารอเรืออีกไหมรอเรืออีกเอามาไหมไม่นะคะส่างเศร้าเขียนแบบนี้ได้เลยนะส่างเศร้าเศร้าสอสาราอย่าลืมเปลี่ยนให้มันเป็นสอเสือด้วยนะคะส่างเศร้าต่อมาข้อที่สามคืออะไรเอ่ยสร้อยคอเหมือนเดิมค่ะควบกับรอเรือเอามาไหมไม่เอามานะสร้อยคอเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะสร้อยคอคำที่สี่อ่านว่าอะไรเสสวนนะคะแบ่งอย่างนี้นะสอเอเสนะคะแล้วก็สวนไม่ใช่สรวนนะสวนนะคะเขียนเสไปก่อนเสแล้วก็ขีดค่ะสวนเขียนยังไงคะพี่สวนเขียนสออัวนอสวนแบบนี้เลยโอเคไหมแบบนี้นะคะต่อมาจริงไซค่ะเขียนยังไงเอ่ยเอารอเรือมาหรือไม่ไม่นะคะจออีงอจริงได้เลยนะแล้วก็ไซค่ะไซก็ไม่ต้องเอารอเรือมาก็จะเป็นซอไอไซไซไม้โทไซนะคะต่อมาทีเนี้ยข้อที่หกแล้วเปลี่ยนแล้วอ่านว่าอะไรเอ่ยทอรอออกเสียงเป็นซอก็คืออ่านว่าซุดโสมเพราะฉะนั้นทอรอออกเสียงเป็นซอแล้วก็เปลี่ยนทอรอเป็นซอค่ะแล้วก็ใช้สระกับตัวสะกดเดิมก็จะเป็นซุดตามมาด้วยคำว่า โทมนะคะ ทรุดโทรม ต่อมาคำที่เจ็ดอ่านว่าอะไรเอ่ยทอรอเสียงเป็นซอเหมือนเดิมค่ะจะอ่านว่า สวด สวดทรงนะคะ สวดและก็ตามด้วยคำว่าทอรอเสียงเป็น ซอ สวดทรงค่ะแบบนี้ทำได้ไหมได้นะคะ อ่ะสุดท้ายค่ะทอรอเสียงเป็นซออีกครั้งหนึ่งคือคำว่าทรัพย์สิน ซออะบอซับเป็นบอใบไม้นะคะ ไม่ใช่พอพานนะ ตัดทิ้งไปเลยพอพานกับยอยักษ์การันเนี่ยมันยากนะ เหลือแค่บอใบไม้พอ ตามมาด้วยคำว่าสินนั่นเองแบบนี้นะคะ ในการเขียนคำอ่านของคำควบไม่แท้ แล้วถ้าทีเนี้ยพี่คะในกรณีที่หนูไปเจอคำว่าปลา ปลากระพง หนูต้องเขียนคำอ่านว่าอะไรดีคะ หลายคนน่าจะถาม ถ้าสมมุติหนูไปเจอคำว่าปลากระพง ถ้าจะไปเขียนแบบนี้เลยได้ไหมคะ ไม่ไม่เอาตัวควบกล้ำมา แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเราออกเสียงว่าปลา แล้วก็กระใช่หรือไม่ แล้วก็พง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เอาคำไม่เอาตัวควบกล้ำมาเนี่ยแบบนี้คือผิด เพราะมันเป็นคำควบแท้ ถ้าคำควบแท้ต้องเอาตัวที่มันควบมาด้วย แต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นคำควบไม่แท้ไม่ต้องเอามานะคะ เขียนแค่คำอ่านง่ายๆแบบนี้พอตามนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้หน้า ยี่สิบสี่ ก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ ยี่สิบห้า ใน อี พี ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย